ควันหลงคานส์ สองพันยี่สิบสาม มาดามแป้งเลอค่าสง่างาม อวดโฉมในชุดไทยยกมือไหว้กลางพรมแดง เลอค่าสง่างาม มาดามแป้งนวลพรรณอวดโฉมในชุดไทย ยกมือไหว้กลางพรมแดงเมืองคานส์ สองพันยี่สิบสาม สาวเก่งและสวยตลอดกาลมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ อีกหนึ่งเซเลบจากเมืองไทย ที่ได้ไปเฉิดฉายในงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบหก ที่ฝรั่งเศสในปีนี้ โดยได้รับเชิญในฐานะแขกคนพิเศษของแบรนด์เครื่องประดับสุดหรู บองโชรน ไฮจิวเวลรี่ชื่อดังจากฝรั่งเศส ล่าสุด สิบเก้า พฤษภาคม มาดามแป้งได้โพสต์อินสตาแกรม แป้งล่ำซำ เผยภาพสวยสง่าของตนเอง ที่สวมใส่ชุดไทยประยุกต์สีทอง และยังได้โชว์ความงดงามอย่างไทย โดยการยกมือไหว้ทักทายพร้อมแคปชั่นว่า Golden Hour at the seventy-sixth Cannes Film Festival. Thank you, Boucheron, for inviting me. I had a lovely time. และ The Cannes Red Carpet has to be felt to be believed. ท่ามกลางเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตที่ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกัน อาทิ สวยงามที่แท้จริง Red Carpet ที่สวยงามมากค่ะ Gorgeous สวย and ทรงพลังมากครับ สวยอย่างไทยตัวจริงเลยค่ะ Stunningly beautiful ค่ะ สวยงามสง่าเลอค่าที่สุด ชื่นใจจังเลยสบายตามากๆ ที่ได้เห็นชุดไทยบนพรมแดง อวดสายตาชาวต่างชาติ ขอบคุณคุณแป้งมากๆครับ ที่เป็นอีกผู้ผลักดัน และคอยเป็นประตูให้ไทยแลนด์เสมอๆ และอีกมากมาย